สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Monster Ecology กันอีกครั้ง และในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Barioth หรือว่า Barioth มอนสเตอร์สุด cool ผู้มีบุคลิกดุจดังอัศวินสีขาวแห่งทุ่งน้ำแข็งกันครับ โดยผมจะขอเรียกสั้นๆว่าเบริโอนะครับ มอนสเตอร์สายพันธุ์มังกรบินขนาดใหญ่รูปแบบเดินสี่ขา ที่มีการวิวัฒนาการมาเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมอันหนาวเย็น มันได้ถูกยืนยันว่ามีถิ่นที่อยู่อาศัยในเขตหนาวเย็นทั่วโลก มันถูกจัดให้เป็นลำดับต้นๆของห่วงโซ่อาหารในแถบนี้ รูปร่างของมันนั้นมีลักษณะสีขาวเงินที่กลมกลืนไปกับทุ่งหิมะ และเขี้ยวสีเหลืองอำพันคู่หนึ่งซึ่งมีขนาดใหญ่และยาวออกมาจนถึงด้านนอกของปากอันเป็นเอกลักษณ์ ด้วยลักษณะของมันเช่นนี้จึงถูกทางสมาคมฮันเตอร์เรียกว่ามังกรเขี้ยวน้ำแข็ง นอกจากนี้แล้วรูปร่างของมันที่ยืนอยู่บนทุ่งน้ำแข็งนั้นก็ดูสง่าราวกับอัศวินในตำนาน จึงมีการเรียกมันด้วยฉายาอื่นอย่างเช่น อัศวินลมกด หรืออัศวินขาวเยือกแข็งอีกด้วย ในบรรดามอนสเตอร์ที่อาศัยอยู่ในเขตหนาวเย็นนั้น มันมีลักษณะที่สุขุมเป็นพิเศษ และในบางครั้งสามารถที่จะพบเจอมันอาศัยอยู่ตามถ้ำได้อีกด้วย ในการต่อสู้มันสามารถใช้ความสามารถได้หลากหลาย เช่น การสะบัดหิมะใส่ หรือการกระโดดชิ่งกำแพงเป็นต้น อีกทั้งยังมีทักษะในการต่อสู้ในระยะกลางและก็ระยะใกล้ หรือแม้แต่การบินโจมตี มีรายงานมากมายที่แสดงให้เห็นถึงความฉลาดของมันในระดับสูง เช่น การบินวนหลอกล่อคู่ต่อสู้ในถ้ำที่มีเพดานต่ำ ด้วยความสามารถทั้งหมดของมันรวมกันแล้ว จึงทำให้มีความอันตรายสูงมาก ในการทำภารกิจในเขตหนาวเย็นนี้ เหล่าฮันเตอร์จึงควรพิจารณาถึงการคุกคามของเบริโอก่อนอย่างอื่น แม้แต่สมาคมฮันเตอร์เองก็ยังตระหนักในความสามารถและพลังในการต่อสู้ของมันเป็นอย่างมาก บางสมาคมก็ไม่อนุญาตให้ล่าเป็นทางการ เว้นเสียแต่ว่าจะเป็นฮันเตอร์ที่ได้รับการประเมินความสามารถเป็นพิเศษ เขี้ยวที่แหลมคมขนาดใหญ่เป็นพิเศษของมันนั้น จะมีร่องหยักเหมือนกับใบเลื่อย เป็นอาวุธที่สามารถแทงทะลุหนังหรือเปลือกของเหยื่อได้ภายในครั้งเดียว เมื่อมันจับเหยื่อได้จะทำการฉีกเนื้อของเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ และกัดกินอวัยวะภายใน ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานชั้นเยี่ยมที่จำเป็นมากต่อการดำรงชีวิตในพื้นที่ที่หนาวเย็นนี้ นอกจากนี้แล้วเขี้ยวของมันยังเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจต่อเพศเมียในช่วงฤดูผสมพันธุ์อีกด้วย โดยที่ถ้าตัวผู้ตัวไหนมีเขี้ยวที่ยาวกว่าจะได้เปรียบเป็นอย่างมาก จากข้อมูลส่วนนี้เองผมก็ไม่เคยเห็นตัวเมียของเบริโอนะครับผม แต่น่าจะพอเดาๆได้ว่าตัวเมียนี่น่าจะไม่มีเขี้ยวหรือว่าเขี้ยวอาจจะสั้นกว่าตัวผู้ก็ได้นะ บริเวณหลังของมันเป็นเปลือกที่มีน้ำหนักเบาแต่กลับมีความแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนบริเวณท้องจะถูกปกคลุมไปด้วยขนหนานุ่ม หางของมันนั้นจะมีปลายสองแฉกและเคลื่อนที่ได้ยืดหยุ่นมากเมื่อเทียบกับความหนา ส่วนบนของหางนั้นจะถูกปกคลุมไปด้วยเปลือกแข็งที่มีความแข็งแรงสูงมากกว่าที่ตาเห็น ในร่างกายของมันนั้นจะมีสิ่งที่เรียกว่าถุงเยือกแข็ง ซึ่งจะมีของเหลวที่มีอุณหภูมิต่ำเป็นพิเศษถูกเก็บเอาไว้ ของเหลวนี้มีฤทธิ์ที่จะทำให้วัตถุที่ไปสัมผัสถูก เกิดการแข็งตัวได้ในพริบตา ดังนั้นแล้ววัตถุดิบที่ได้จากตัวมันจึงต้องใช้ความระมัดระวังสูงในการนำมาใช้ ของเหลวนั้นจะถูกปล่อยออกมาพร้อมกับลมหายใจของ barioth อย่างรุนแรงหลังจากที่มันหายใจเข้าไปเสร็จ ทันทีที่ออกจากปากของมันจะทำการรวมตัวกับความชื้นในอากาศเพื่อสร้างลมหายใจเยือกแข็งที่มีอุณหภูมิต่ำออกมาโจมตี ซึ่งลักษณะของลมหายใจของมันนั้นจะมีลักษณะเป็นกระแสลมแรงเป็นเกลียว โดยมันเกิดจากการหดตัวของถุงเยือกแข็งและลมหายใจจากปอด เมื่อมันตกลงมาปะทะกับพื้นจะมีคุณสมบัติพุ่งขึ้นมาเหมือนกับพายุที่มีอุณหภูมิต่ำ เหยื่อที่พยายามที่จะหลบหนีก็จะถูกลมหายใจเยือกแข็งนี้จับตัวเอาไว้ เช่นเดียวกันกับมังกรบินที่เดินด้วยขาทั้ง4สายพันธุ์อื่นๆ มันมีขาหน้าที่มีการพัฒนามาเพื่อใช้ในการเดิน มันมีหนามแข็งเกิดขึ้นมาทั่วร่างกาย ซึ่งจากการศึกษาล่าสุดได้แสดงให้เห็นว่ามันเป็นเกล็ดชนิดหนึ่งของมัน กรงเล็บที่แหลมคมพอที่จะตัดกำแพงน้ำแข็งได้อย่างง่ายดาย เมื่อรวมสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าไว้ด้วยกันแล้ว มันสามารถที่จะแสดงให้เห็นถึงพลังอันน่าทึ่งที่จะเคลื่อนที่ไปตามทุ่งน้ำแข็งหรือกำแพงได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ด้วยความแข็งแกร่งของเล็บหรือหนามบนตัวยังใช้เป็นอาวุธสำหรับในการล่าเหยื่อได้อีกด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามถ้าพูดถึงในอีกแง่แล้ว หนามและเล็บเหล่านี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสมดุลของมัน โดยเฉพาะหนามขนาดใหญ่ที่ขึ้นบนปีกนั้นจะทำหน้าที่เป็นเสมือนเบรก หากทำลายหนามเหล่านี้ได้มันจะสูญเสียความคล่องตัวไป ปีกของ barioth นั้นได้รับการพัฒนาเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกติสำหรับมังกรบินที่เดินสี่ขา เพราะ barioth นอกจากที่มันเป็นมังกรบินที่เดินสี่ขาแล้ว มันยังมีความสามารถในการบินระดับแนวหน้าอีกด้วย หากในกรณีจำเป็นมันจะใช้การลอยที่มักจะพบในมังกรบินที่มีโครงกระดูกประเภทเดียวกัน และมันก็ใช้การบินด้วยการกระพือปีกบินเหมือนกับสายพันธุ์รีออสได้อีกด้วย นอกจากนี้มันยังสามารถที่จะปล่อยลมหายใจได้ในขณะที่อยู่กลางอากาศอีกด้วย มันเรียนรู้ที่จะใช้ความสามารถในการบินและพลังในการกระโดดปีนขึ้นไปบนหน้าผาหรือกำแพงเพื่อที่จะจัดการศัตรูที่อยู่ต่ำกว่ามันได้ แม้ถึงจะอยู่บนพื้นดิน การวิ่งและการกระโดดกลับหลังด้วยความเร็วนั้นก็เพียงพอต่อการต่อสู้กับศัตรู มันมีสมรรถนะด้านการเคลื่อนที่ที่สูง เมื่อเทียบกับมอนสเตอร์ตัวอื่นที่มีโครงกระดูกแบบเดียวกัน ไม่เพียงแค่การเคลื่อนที่บนบกที่คล่องแคล่วแล้ว แต่ยังครอบคลุมถึงการบินกลางอากาศอีกด้วย กล่าวได้ว่าเป็นมังกรบินที่มีความสามารถด้านการเคลื่อนที่โดยรวมที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก แต่ถึงยังไงเมื่อพูดถึงความเร็วในการบินมันก็ไม่ได้ถือว่าเร็วมากนัก แต่ถ้าเกิดมันจะเดินทางในระยะสั้นๆแล้วก็ถือว่ายังเร็วกว่าการวิ่ง เพื่อให้ได้ความเร็วที่ต้องการมันจะลอยอยู่เหนือเหยื่อจากที่สูง และโถมน้ำหนักทั้งหมดร่อนลงมา ซึ่งทรงพลังมากพอที่จะโค่นโปโปที่มีร่างกายใหญ่โตได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว จากการศึกษาล่าสุดพบว่า จากการสะท้อนของแสงแดดที่กระทบกับหิมะนั้นทำให้เปลือกตาของ barioth มีการพัฒนาให้ปิดเล็กน้อยตลอดเวลา ซึ่งเป็นการปรับปริมาณแสงที่เข้ามาสู่ดวงตาของมันนั่นเอง ในเวลากลางคืนหรืออยู่ในถ้ำมันจะเปิดเปลือกตาและรูม่านตาออกเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจน ในช่วงเวลานั้นแสงที่สะสมในรูม่านตาจะสะท้อนออกมาทำให้ดวงตาของมันดูสว่างราวกับแสงดาว โดยปกติแล้วตัวผู้และตัวเมียจะแยกกันอยู่ เพื่อที่จะควบคุมความเครียด ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ตัวผู้นั้นจะเข้าไปยังกลุ่มของตัวเมีย และถ้าตัวเมียต้องตาแล้วมันจะเข้าผสมพันธุ์กัน แหม ตั้งแต่ทำ Monster Ecology มาก็เพิ่งจะมีไอตัวนี้แหละที่เข้ากับคอนเซปต์ชีววิทยา มีแม้กระทั่งช่วงผสมพันธุ์กันด้วย ในตอนนี้จะมีการวัดว่าตัวผู้นั้นจะถูกรับเลือกหรือไม่นั้น อยู่ที่เขี้ยวของพวกมันอย่างที่ได้พูดไปแล้ว ดังนั้นแล้วจึงเป็นเรื่องที่ยากมากที่ตัวผู้ที่สูญเสียเขี้ยวไปจะประสบความสำเร็จในการเลือกคู่ หลังจากนั้นตัวเมียจะตั้งท้องและซ่อนตัวอยู่ในที่ปลอดภัยเช่นในถ้ำและจะให้กำเนิดลูกราวๆ 2-3 ตัว ในเวลานี้อุณหภูมิของร่างกายจะเพิ่มขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่าพร้อมที่จะมีทายาท ดังนั้นแล้วจะเห็นได้ถึงความเฉลียวฉลาดที่เป็นเอกลักษณ์ของมอนสเตอร์สายพันธุ์นี้ barioth นั้นว่ากันว่าเป็นมังกรบินสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันกับนันกาคูก้า ที่อาศัยอยู่ในป่าที่มีอากาศอบอุ่น นอกจากที่จะมีความเหมือนในเรื่องของโครงกระดูกแล้ว ยังมีนิสัยที่ชอบกระโดดไปยังจุดบอดของศัตรูด้วย อีกทั้งยังมีการตวัดหางจากด้านข้างคล้ายกันอีก แต่ถึงอย่างไรก็ตามทั้งสองมีการวิวัฒนาการเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ถึงแม้จะมีหลายอย่างที่คล้ายกันในแง่ของความสามารถก็ตาม แต่ลักษณะของการต่อสู้ของพวกมันทั้งสองตัวนั้นก็จะแตกต่างกัน เนื่องด้วยสภาพภูมิประเทศ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับประวัติของอัศวินสีขาวแห่งแดนน้ำแข็ง barioth เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับ Monster Ecology ตัวถัดไปนั้น อยากจะให้เป็นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ